ช่ครับแต่มันเป็นปกติครับแม่เป็นปกติเลย ดีที่มันยังไม่ตกตอนเล่นน่ะตกตอนเล่นก็ยังแย่ฝ่าตกไปก่อนยังดีกว่า อันนี้ก็
ออกมาแล้วตั้ง
มันตกตอนมันตกตอนเช้าหรือตอนบ่ายครับ
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายใช่ไหมโหมันตกใกล้เลยเนาะ
ประมาณ บ่ายสาม
มันมันหยุดไปเป็นอาทิตย์นะแล้วมันก็ย้อนกลับมาตกอีกเนาะ
ตกเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตกแป๊บนึง
ใช่
ตกแถวนี้แหละ
มัน มันมันมันห่างไปเป็นอาทิตย์เลยนะแล้วมันมาตกอีกอ่ะ
ไม่ตกแล้วก็มันก็มาอยู่หน่อยๆแต่มัน
จะออกมาไหมเนี่ย ออกมาถ่ายรูปไหม
มาแม่ต้องรอเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับแล้วเขาจะลงมา
แต่ออกมาใช่ไหม
ลงมาก็อยู่ข้างหลังนี่ครับลงไปถ่ายข้างหลังก็ได้
ไม่ลงไปก่อน
มันแชร์ไงข้างหลังอ่ะ
ก็มันยังถ่ายได้แม่แต่ข้างหน้าเขาไม่ออกมาข้างหน้าแหละเพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
ไม่ที่จริงทุกครั้งก็จะถ่ายข้างหน้าก่อน
อ่าก็ถ่าย
ไม่ไม่
ก็ถ่ายข้างหน้าอ่าตอนนี้เขาไม่ได้ถ่ายด้านหน้าเวทีแล้วครับแม่
ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
เพราะว่ามาเดินทางไกลแม่เขาไม่ทัน แล้วปินไม่ทันครับ อย่างวันนี้พรุ่งนี้เขาต้องไปกรุงเทพอีกนะเขาต้องไปเล่นกรุงเทพอีกเขาไม่ทัน
เอาพรุ่งนี้มีงานด้วยเหรอ
มีครับมีที่กรุงเทพ
อ้าว โอ้ยหยุดไปมีอีกทีหนึ่งยี่สิบห้าแล้วโย
อ่ามันมีของของของจ้าแม่จ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ เจอกันงานก็
จ้า
ของบ้านบารมีมี
มีของบ้านมันเรามีจ้ะแม่
อ้าว แสดงว่าเราดูตาราง
เอ้ามันไม่ขึ้นวะ อ่าทุกคนสวัสดีครับ ทะเลาะ ทะเลาะกับแอคเคาท์ก่อนแป๊บนึง วันเกิดพี่กบ มีคนมาดูไหมเนี่ย อ๋อที่สองยกเลิกแล้วเหรอครับโอเค ผมไม่ทราบเลย พี่ดาวไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องให้ผมหรอก ไม่ต้องหรอก เกรงใจ เน็ตมันไม่ดีอะพี่ดาว พอดูได้ไหม เดี๋ยวไปหา สายเดี่ยวมาก่อนไม่รู้จะดูทันเปล่า แต่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ก็ชัดอยู่แต่มันติดเรื่องเน็ตเพราะเน็ตมันไม่ดีแล้วผมปรับปรับชัดมากไม่ได้ วันเกิดพี่กบวันเกิดพี่กบ วันเกิดพี่กบ ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะมอบรางวัลให้พี่กบด้วยวันนี้วันที่สองยกเลิกผมไม่รู้เลยนะครับว่ายกเลิกอ่ะ ไม่รู้จริง ถ้า เอฟ ซี ไม่บอกก็ไม่รู้ วันนี้สนุกมาก น้ำค้างเนี่ยเป็นเรื่องที่เล่นแรกๆที่พ่อสลักมาเล่นที่โคราชนะเล่นที่วัดลวงอ่ะ คนเยอะมากแล้วก็สนุก นะครับแล้วก็วันนี้เป็นการพลิกสลับบทบาทกันยิ่งสนุกเลยนะครับของพี่ออย ครับ พี่ออยก็ไปเล่นตัว ตัวที่ขวัญใจหรือว่าตัวที่คนหนึ่งเคยเล่นนะตัวตัวนั้นอะสนุกนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นมาเล่นตัวตัวนี้โอ้โหยิ่งแบบก็ดูเขินๆในอายหน่อยก็สนุกดีนะครับสนุกดี พี่ออยก็เจอทางที่ถูกต้องแล้วแหละ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนการเดินทางผมด้วยนะ เหลืออีกพรุ่งนี้ยี่สิบสองไม่มีผมก็เลยอยู่โคราชยาวเลยนะครับอยู่โคราชยาวแหละพรุ่งนี้ก็จะลงคลิปให้ดูทั้งวันจะเป็นคลิปส่วนใหญ่นะครับรูปผมไม่มีเลยนะ ผมทำอะไรไม่ได้เลย เครื่องนึงผมจะเก็บคลิปไปลงบ้านแดงให้ทุกคนนะเพราะว่ามันไลฟ์สดสองเครื่องไม่ได้ คือปกติจะไลฟ์เครื่องหนึ่งสองระบบใช่ไหมมันแยกได้แต่ว่า ตอนนี้แพลตฟอร์มมีปัญหาถ้ามันเละจะไปเละบ้านฟ้ามันเป็นส่วนรวมของคณะผมจะไม่ไม่อยากเสี่ยงซึ่งตอนแรกอะที่พี่ต้อมดึงเข้าอะผมยังสลับ account ไม่ได้แต่ว่าปรึกษาเฮียหมูแล้วเฮียหมูช่วยก็ไปดูที่โปรแกรมการไลฟ์แต่ในที่โปรแกรมการไลฟ์มันขึ้นแล้วก็เข้าไลฟ์ได้นะครับ ไลฟ์ขึ้นไลฟ์ได้ก็ไลฟ์ให้คณะไปเลยตอนแรกพี่ต้อมบอกว่าถ้าเข้าไม่ได้ก็ให้ไลฟ์เพจตัวเองไปเลยคือถ้าไลฟ์เพจผมนะคนติดตามวันนี้ผมขึ้นอ่ะขึ้นอีกเป็นหมื่นนะ <laughs> แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่านะผมอยากให้ส่วนรวมอ่ะคือคณะ เป็นส่วนรวมใช่ไหมคนรู้จักคณะเยอะกว่าแล้วก็เป็นเพจของพี่นุ่นเป็นเพจของพี่ต้อมเขาอะเอาให้คนดูส่วนรวมก่อนเราก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับแต่พี่พี่ดาวให้ค่าน้ำมันยังไม่อยากรับเลยไม่กล้ารับนะครับ เน็ตเราก็ไม่ได้เตรียมตัวถึงถึงเนี้ยดาวน์โหลดดีมากนะสามร้อยเมกอะแต่อัพโหลดมันมีสิทธิ์แล้วมันก็สวิงเนื่องจากอากาศมันไม่ดีครับมันสวิง มันสวิงตลอดแต่โชคดีนะว่าไลฟ์ไม่หลุด อ่าโชคดีที่ว่าไลฟ์ไม่หลุดอาจจะมีสะดุดบ้างแล้วผมผมก็ไม่เห็นหน้าจอนะว่า bitrate มันมันขึ้นลงช่วงแรกอ่ะมันมันลงประมาณ สามพัน สองพัน ถ้าถึง สองพัน สองพันห้าร้อย มันกระตุกมากแต่ว่ามันก็ไม่ต่ำกว่า สองพัน นะ แล้วมันก็มาค้างแล้วก็ขึ้นไป ห้าพัน เต็มแล้วก็มาค้างอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ฉะนั้นจากนั้นผมก็จะไม่เห็นเลยว่าช่วงเนี้ยมันมันตกหรือมันขึ้นแต่ผมก็จะปิด คือปิดเน็ตทุกอย่างเลยอ่ะคือไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ลุกไปไหนด้วยนะครับข้าวเครื่องผมไม่ได้กินเลยวันเนี้ย มาเนี้ยน้ำข้าวไม่ได้กินเลยนะ มีแวะกินกาแฟตอนจะออกมาตอนบ่ายหน่อยนะครับคือผมออกมาตั้งสิบสิบเอ็ดโมง ตื่นไม่นาฬิกาไม่ลืมตั้งนาฬิกาปลุกด้วยตื่นมาสิบเอ็ดโมงข้างบ้านก็สตาร์ทรถจะตกใจตื่นอ่ะ นอนตั้งแต่สี่ทุ่มอ่ะปกตินอนสี่ทุ่มจะตื่นประมาณตีสอง เออก็จะมาเตรียมเสื้อผ้าหัวตกใจตื่นสิบเอ็ดโมงผมเก็บเสื้อผ้าไม่ทันเลยอ่ะ แล้วก็ออกมาออกมาปุ๊บก็มาจอดนอนกลางทาง <laughs> มาธุระกลางทางก่อนนะครับ ไม่ทันจะจอดนอนเรามาธุระกลางทางก่อนแล้วก็ออกมาอีกทีก็สามโมง นะครับก็รีบมาแบบเหยียบมิดเร็วเนี่ยเขาปักผมเหยียบมิดเลย <laughs> ไม่เคยขับเร็ววันก่อนเลยเท่าเท่านี้วันนี้มาก่อนเลยนะเหยียบมิดเลยมาถึงนี่หกโมงครึ่งแล้วไปเข้าทางแรกเข้าไม่ได้มันเละนะครับทุกคนสนามมันเละมากมันเข้าไม่ได้แค่ทางเข้าที่ผมเคยเข้าทางนู้นอ่ะแค่ทางเข้ามามันก็ถึงกำแพงก็เละแล้วอ่ะต้องมาเข้าทางบ้านเจ้าภาพนะ อ่าอ่าพี่ดาวส่ง location ให้เข้าทางบ้านเจ้าภาพ ก็เข้าได้อยู่แต่ว่า มัน มันก็ต้องเข้ามาจอดข้างในเลยอ่ะมันเข้าไปจอดตรงอื่นไม่ได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยที่ตามรับชมนั้นแล้วก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันวันนี้ ติดลมนั่นหนึ่งผมอยู่ยาวจนไหว้ครูเลยครับจนวันที่หลังไหว้ครูด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมกลับวันเนี้ย คือค่าน้ำมันไปกลับอะตอนนี้ประมาณสองพันต้องมีนะเพราะว่าผมขับรถตู้มันกินเยอะนะครับรวมค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอะไรอีกก็ต้องมีสองพัน แล้ว เอาสองพันเนี่ยสี่วันมาเป็นค่าใช้จ่ายดีกว่าเป็นค่าที่พักดีกว่าผมก็ไม่เหนื่อยไปกลับนะครับ อ่าแล้วก็ช่วงวันนี้พรุ่งนี้ผมก็จะพยายามตัดคลิปลงแล้วก็หาที่อัพคลิปยาวเมื่อกี้นะคลิปตอนรายการแสดงอ่ะห้าชั่วโมงอ่ะผมดูดลงจากไลฟ์สดทางบ้านฟ้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปอัพทางบ้านแดงให้นะครับให้ทุกคนไปดูย้อนหลัง นะครับ แล้ววันที่ยี่สิบสามก็อาจจะว่าเข้าไปในเมืองไปรีวิวคาเฟ่ให้น้องนุ่นโรงแรมอะไรเงี้ยแล้วก็ อ่าจากนั้นก็จะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็จะไปนู่นเลย ไปที่ สถานที่ที่จัดงานไหว้ครูเลยนะไปให้ทุกคนเห็นบรรยากาศตรงนั้นแล้วก็ อ่าไปทำคอนเทนต์กับน้องๆที่เขาไปซ้อมมันมีซ้อมนะเพราะวันแรกเป็นวันแรกจะเป็นไอ้นี่ วันแรกจะเป็น ลิเกวันที่สองจะเป็นคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นก็จะมีงานการซ้อมกันนะครับมีการซ้อมกันรวมถึงช่วยโปรโมทให้ให้ทางคณะด้วยให้ศิลปินด้วย นะครับใครอยากชมก็ไปชมกันนะเดี๋ยวพยายามทำให้แต่กุจิกับสัญญาณเน็ตดีนะครับเคยไปงานที่แล้วที่วัดอ่ะโหสัญญาณเน็ตดีมาก เต็มเปี้ยนะ เต็มเปี้ยแต่ว่าจะปรึกษาพี่กิ๊กก่อนว่าวันแสดงอ่ะทำอะไรได้บ้างนะก่อนงานหลังงานมันได้อยู่แล้วแต่ว่าคลิปเนี่ยจะลงที่เราไปถ่ายเองก็จะขอสักสามนาทีสี่นาทีหรือว่าลงตอนเช้าไปเลยได้ไหมเพราะว่า งานเนี่ยมันไม่ได้เก็บค่าค่าไลฟ์สดดูแพงแล้วก็เสียงที่เราหน้างานมันมันไม่ชัดเท่าเสียงในมิกอยู่แล้วนะครับก็ใช้สูตรเดียวกับหมอลำสูตรที่เราลงเมื่อก่อนก็คือถ่ายถ่ายถ่ายกลางคืนลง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 ตอนเช้าอะไรเงี้ยน่าจะได้นะ น่าจะได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นไลฟ์กลุ่มปิดที่เขาเข้าไปดูหน้างานแพงๆอย่างนั้นน่ะจะไม่ได้ นะครับ แต่เสียงเรามันก็ไม่ได้สู้เสียงจากมิกอยู่แล้วนะทุกคนไม่ควรมาดราม่าอยู่ นะครับ โอเคครับทุกคนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมเก็บของก่อนเดี๋ยวก็รอส่งน้องพี่หมวยเดี๋ยวโอนตังให้เด้ออย่าลืมเด้อส่งเลขบัญชีให้หน่อย เมื่อกี้พี่หนึ่งพี่หนึ่งให้ฝากอะไรให้ตะกบผมลุกไปไหนไม่ได้เลยก็ดึงมาอะไรจากบ้านนุ่นเน่แหละมาเปลี่ยนชื่อเอามาแปะมาแปะซ้ำเขาทำให้คนละสามใบแดง แล้วก็มา <laughs> มานี่ให้เขา มาแปะให้ตะกบแล้วแล้วก็มุดออกไปให้หน้าเวทีเพราะว่าผมลุกไปไหนไม่ได้แล้วนะ ทุกคนคือข้างหลังก็ชวนผมกินอะไรผมยังไม่กล้ากินเลยอ่ะผมกลัวต้องไปเข้าห้องน้ำอ่ะหรือว่า น้ำก็ไม่ได้กินวันนี้ <laughs> น้ำก็ไม่ได้กินเลยสักหยดหนึ่งไม่กล้าไม่กล้าลุกไปไหนเลยแล้วก็ไม่กล้าลุกไปทำอะไรเลย นะครับ เพราะว่าตอนเวลาที่เราตั้งระบบแล้วมันใกล้แล้วมันจวนแล้วทำอะไรไม่ได้ นะโอเคครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวรอน้องลงมาก็ก็กลับแล้ว นะครับ ที่พักไม่ไม่ต้องกลัวมีปัญหาครับเพราะว่าตรงในตัวตัวปักธงชัยผมก็เคยไปพักอยู่มีที่ประจำอยู่เข้าเช้าออกเย็นได้อะไรเงี้ย แล้วก็ในเมืองก็หาไม่ยากนะ หาไม่ยากเดี๋ยวดูก่อนว่าจะพักไหนดี นะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนการเดินทางมาด้วยก็จะเป็นเอาไว้เป็นที่พัก อีกสองสามวันนั่นแหละนะครับรวมถึงพี่ต้อม เขาช่วยค่าน้ำมันมานะครับจริงๆผมไม่อยากรับเลยนะเพราะว่า <laughs> ผมอยาก อยากทำให้มันดีจริงๆอ่ะแต่ว่ามันมันก็ได้เท่านี้เนาะเราก็ไม่อยากรับหรอกแต่เขาก็เกรงใจช่วยค่าน้ำมันก็เอา เอาได้เอาไว้เก็บไว้เป็นค่าที่พักแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ช่วงที่ว่างอ่ะ อ่าเงินช่องผมออกพอดีผมน่าจะมีตังค์เหลือสักสองสามพันอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในตัวเมืองเข้าไปหาซื้อ สายต่อระบบเสียงหรือว่าถ้ามีโอกาสได้ไปดูผมได้ไปมีโอกาสได้ไปดูอ่าพี่ๆอ่าบ้านน้าแหกับไข่มุกดำเขาปิดวิกอ่ะ อาจจะแวะไปสักวันหนึ่งผมก็จะไปทดลองระบบเนื่องจากเขาเขาไล่ระบบเดียวกันเลยต่อมิกเข้าเครื่องเหมือนกันใช้สายเหมือนกันผมก็จะอุปกรณ์ที่มีอยู่อ่ะไปทดสอบ เอาไปทดสอบก่อนคือลองก่อน ลองก่อนเพื่อใช้วันที่ยี่สิบเจ็ดอ่าผมจะไปทดลองก่อน นะครับถ้ามีเวลานะแต่ว่าเขาโหไปปิดวิกอยู่ไกลนะไกลกว่าคราวที่แล้วอีก เดี๋ยวว่าอยากไปเดี๋ยวดูก่อนว่าตะป้อมไปวันไหนเพราะว่าตะป้อมมันก็มีงานวันนี้ก็มีงานชนกันดอกไม้ อ่าหรือว่าตะป้อไปนักกบ เออไม่ใช่ตะป้อไปนัชชานักแห่ไปนักไข่มุกไปอ่าตรงกันวันไหนผมจะไปเล่นๆนะไปโปรโมทให้เขาหน่อยหรือของน้องอาร์ตแต่น้องอาร์ตไปอยู่พี่ไมค์ไกลหน่อยจะไปไม่ไหว ปิดวงสาวน้อยผมไม่ได้ไปจ้ะผมไม่ได้ไปคอนเทนต์ไอ้นี่เลยอ่ะคอนเทนต์ น้องอิงเลยไอ้หมอลำเลยคือน้องอิงอ่ะจะมาเฉียดกับผมตลอดวันที่ไปเล่นไอ้ตรงที่สระบุรีก็เล่นต่อกันเลยนะ เออไปทักไปหาพี่หมอนอิงอยู่เพราะว่าเขาว่าให้ชวนให้ไปอยู่แต่ว่า มันไม่สลับกันน่ะต้องต้องวันตอนช่วงวันลิเกว่างก็ไม่มาเจอกันใกล้ๆอ่ะถ้าใกล้ๆผมไปแล้ว นะเพราะคิดถึงน้องอยู่ อ่าทางของพี่หมอนก็คุยกันอยู่นะครับคุยกันอยู่หลังไมค์คุยกันอยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้ไงเพราะตอนนั้นผม support อุปกรณ์พวกอุปกรณ์มือถือเขาอยู่ทั้งน้องหญิงแม่หน่อยแล้วก็พี่หมอนอ่ะ นะครับเพราะผมเปิดร้านพวกนี้อยู่เนาะ ส่วนใหญ่ทำช่องมาแรกๆคือ support อย่างเดียวนะผมจะไม่ได้รายได้จากตรงนี้เลยนะต้องน้องแต่วงผสมอินดี้ด้วยคืออยากไปเจอเหมือนกันงานไม่ตรงกันล่าสุดวันนี้เขาไปนนท์นะผมก็มานี่ <laughs> คิดถึงเด็กๆเขาเปลี่ยนรุ่นกันหมดแล้วไม่ได้ไปเจอเลย นะครับ อ่า เดี๋ยวก็ไปหาที่พักนอกเมืองนี่แหละครับในเมืองมันวุ่นวาย นะครับในเมืองมันวุ่นวายแล้วก็วันที่ยี่สิบสามอ่ะคืนที่ยี่สิบสามอาจจะไปพักหรืออาจจะเข้าไปหาหรือเช้าที่ยี่สิบสี่อาจจะไปหาที่พักที่ใกล้ๆงานไหว้ครูนะครับ ผมมีที่พักอยู่นอกเมืองที่หนึ่งตรงปากธงชัยที่หนึ่งก็ประมาณห้าร้อยแต่มันเข้าเช้าได้ไงออกออกบ่ายแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ ที่ผมไปพักประจำตรงเทศบาลคงอ่ะมันก็ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะถ้าเกิดจะย้อนกลับเข้ามาเทอร์มินอลเข้ามาคาเฟ่พี่นุ่น ก็ไม่ไกลอันนั้นก็คือเข้าก่อนเวลาเพิ่มเขาหน่อยเดียว นะ เขาคุยง่ายอ่ะก็เลยหาที่ประจำไว้อย่างที่ไปอ่างทองกับที่พิจิตรกับเอ้ยไม่ใช่ชัยนาทล่าสุดก็เหมือนกันก็ปักหมุดเก็บไปแล้วนะครับต้องต้องจำไว้ถ้าในที่ประจำเราอ่ะแล้วเราไปละแวกไม่เกินยี่สิบสามสิบโลอ่ะเราจะไปพัก เพราะว่า มันต้องเข้าก่อนเวลาแล้วก็ออกบ่ายถ้าเราไปที่ที่เขาฟิตมากๆอ่ะเราเสียสองเวลานะครับเสียสองเวลามันมันค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไป นะครับการ support เราก็พอมีบ้างแต่มันไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นแบบเป็นหลายพันหลายหมื่นต่อ flight นะครับ โอเค วันนี้ผมพลาดคอมเมนต์อะไรไปใครทักมาหลังบ้านผมไม่เห็นขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมจะเปิดเน็ตเฉพาะตอนตอนทำงานจริงๆตอนตอบคอมเมนต์พี่ดาวหรือว่าอ่าคณะหรือว่าส่งไปให้เขาบล็อกอ่ะ นะวันนี้บล็อกไปคนเดียว อีกคนนึงก็ เขาแบบว่า ไม่ดีเท่าไหร่ก็ไม่อยากบอกเขาแค่พูดอย่างนี้ก็โอเค เออผมอยากไปอยู่ไอ้เหี้ยหมูก็ยังไม่ไปไอ้หมูเขา ฐานหมอลำเดียวผมอีก <laughs> ผมต้องไปคนเดียวผมไม่มีฐานหมอลำเลยฐานหมอลำผมน้อยตอนทำทำช่องใหม่ๆที่ไปถ่ายน้องหญิงผมมี เพจผมหนึ่งถึงสองพันคนเองแต่รอรอจังหวะถ้ามากรุงเทพเมื่อไหร่อ่ะเจอกันนะผมไปแน่ ถ้าไม่ตรงกับงานลิเกนะผมไปแน่ นะครับ ส่วนตัวเวลาไปผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายหน้าเวทีหรอกเมื่อก่อนกล้องผมไม่ดีผมก็จะอยู่ไปถ่ายไปนั่งเล่นข้างหลังกับเขาอะนะคือ ประมาณนั้น โอเคทุกคนนะครบหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะเอาของขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวจะไปรอล้อหมุนส่งน้องนะครับรถผมอยู่ข้างหลังเลย ตรงเนี้ยไปต่อไหนไม่ได้เลยมาเละหมดเลย นะครับแล้วตอนผมมาพวกศิลปินก็จอดตูดเข้ามาข้างหลังก็ แน่นข้างหลังมันแน่นทุกคนไปดูคลิปตอนที่ผมรับรับน้องเข้าบ้านฟ้ามันแน่น ผมไปถึงน้องก็มาลงมาพอดีมาถึงพอดีนะ แต่ตอนนั้นผมต้องเตรียมไลฟ์สดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ อยู่ได้เพราะทุกคนนี่แหละ จะอยู่จนฝ่ามันจะไม่ไหวนะพูดเงี้ยเอาตรงๆว่าจะอยู่จนฝ่ามันจะไม่ไหวมันไปไม่ได้ก็ก็แค่นั้นนะครับอย่าว่ากันนะเพราะว่าเท่าที่ผมอยู่ทุกวันนี้ผมก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ผมก็อยู่จนอยู่สุดท้ายแล้วนะ เออ ส่วนคนอื่นที่เขาไปถ่ายอย่างอื่นก็อย่าไปว่ากันนะครับเพราะว่ามันไปตามวิถีนะทุกคนอ่าอย่างฮิหมูเดี๋ยวเขาก็กลับมามีเวลาชนกันงานไหว้ครูเดี๋ยวเขาก็ก็กลับมานะครับ อ่าวันนี้ก็ได้ไปฮิหมูแหละปรึกษาหลังบ้านนะครับว่าถ่ายอะไรยังไงเข้าได้ก็ก็ได้ฮิหมูช่วยนะไม่งั้นก็ ผมก็หาทางเข้าไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าใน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 บ้านฟ้าผมมันยังไม่ขึ้นมันต้องแต่ในโปรแกรมมันขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ลืมดูตรงนั้นนะครับถ้าไม่ได้เขาชี้แนะก็ก็ลำบาก นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยที่ทำทุกช่องที่ไปนั่งงานทุกคนนะครับ สวัสดีจ้ะไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโผล่ที่ไหนรอชมนะ รู้คุยกันอยู่ครับผมคุยกับฮิหมูอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่า มันได้ยอดอ่ะมันไปแล้วมันก็มียอดจากไม่ต้องใช่ไม่ใช่เฉพาะฮิหมูหรอกทุกคนแหละที่เคยมาถ่ายแหละ นะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพอะไรที่มันเป็นกระแสที่จับกระแสเขาก็ต้องไปทำนะครับเขาเป็นนักข่าวด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากันอย่างที่ผมอยู่ได้ทุกวันเนี่ย ผมลงรูปอะทุกคนไปดูดิผมลงรูปลงคลิปโพสต์วันวันหนึ่งสี่สิบห้าสิบโพสต์อะ มันจะมีโพสต์ที่ขึ้นห้าร้อยไลค์พันไลค์อะไม่กี่อันนะครับ อยู่ไม่ได้นะครับมันอยู่ไม่ได้ ผมมาได้ทุกวันเพราะ เอฟ ซี ช่วยผมมาเนี่ยที่พี่หลักๆช่วยผมมาไม่งั้นผมก็มาไม่ได้ ต้องพูดอย่างนี้พูดตรงๆเลยเหมือนกันนะทุกคนเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าผมผมต้องมี passion อยู่ตรงนี้เพราะว่าผม main พี่นุ่นคือตามพี่นุ่นมาตั้งแต่คณะเก่า อ่าแล้วก็มาดูเจอหลายๆคนที่พี่นุ่นที่เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ นะครับ อย่างอื่นผมยังไม่ได้อินเท่าไหร่น้องเขาก็น่ารักอะแต่ว่าเขาก็เก่งแต่ว่าผมยังไม่ได้ดูมาแต่ต้นไม่ได้อินผมจะทำเฉพาะ ศิลปินที่ผม ชื่นชอบหรือมี passion ร่วมเอาอย่างนั้นก่อน เอาถ้ามันที่มันไปได้อันไหนที่ไปไม่ได้ก็ค่อยๆว่ากันนะครับ จนฝ่ามันจะไปไม่ได้ทางเนี้ยนะครับมาไม่ได้จริงๆอ่ะผมอาจจะหยุดไปเปิดร้านแล้วก็อาจจะไปยังทางอื่นค่อยๆว่ากันนะครับ ก็อยู่กับทุกคนจนหยดสุดท้ายนั่นแหละ นะครับก็ฝากไปสนับสนุนเป็นกำลังใจด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ท่านท่านอื่นๆด้วยนะที่ทำช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า